ยายหลอดก็ว่าสิแกงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผลงานการหาเห็ดมื้อนี้ พอได้แกงอยู่ค่ะ หมานพอได้แกงอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่า อุ้ย ดอกกำลังสวยเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามดอก เห็นไหมคะ สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ป๊าดพี่น้อง ทั้งหลายทั้งแหล่นี่จุ่มเดียวกันเด้ค่ะนี่ ไปเก็บหมดเลยค่ะ เนาะ บ่เว้าหลายจ้ะ นี่ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆของเฮาจ้ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกค่ะทุกคน จุดนี้ สี่ดอก นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ใหญ่ที่สุด ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดขากันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดแล้วจะได้ถมเชื้อเพิ่นไว้เลยจ้ะ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็มาเก็บเห็ดกันหลายเนาะ ยายหลอดก็คือสิบ่ได้จ่งไว้ดอกค่ะ จ่งไว้ก็คือสิบ่ยังพอได้เก็บมื้ออื่นดอกเนาะจ้ะเนาะ อันใดพอกินได้ก็จะเก็บเลยจ้ะ นอกจากอันใดกินบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ นอกจากอันใดมันน้อยแฮงค่ะ จั่งสิจ่ง แต่ถ้าพอเก็บได้ยายหลอดจะเก็บเบิดเลยจ้ะ ว้าย ดอกสวยคักแต่พี่น้องเนี่ย เก็บเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แม่ สะออนคักแม่จ้า โอ้ย ตัวนี้มีดอกน้อยนำ โอ้ย เสียดายเด้ จั่งใดเนาะ เดี๋ยวจะตัดขาปิดไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะตัดขาปิดไว้จ้ะ ตอนนี้ขอเก็บก่อนเนาะค่ะเนาะ พี้ค่ะทุกคน อุ้ย เห็ดกำลังสวยเลยค่ะ นี่ เห็ดสวยคักจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายหลอดจะตัดนำก้นเนาะจ้ะเนาะ ตัดแล้วก็เอาเชือกมันไว้ค่ะ